You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะเรามาเริ่มกันเลยเนาะแหวนวิญญาณอัจฉริยะนะครับ วิธีสร้างคือเป็นการบูชายัญของสัตว์วิญญาณแบบมอบวิญญาณติดมากับวงแหวนแบบเดียวกับเสียวอู่ต้าหมิงเอ้อหมิงนะครับหรือจะทำสัญญาเท่าเทียมเป็นสปิริตก็ได้แต่อันนี้จะมีในช่วงภาค 2 ขึ้นไปอายุของสปิริตนะครับต้องเกิน 100,000 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าสปิริตตัวนั้นนะครับต้องมีความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญานะครับต้องให้สปิริตมีความฉลาดหน่อยต้องบอกแบบนี้นะครับข้อดีของวงแหวนอัจฉริยะนะครับวิญญาณของสัตว์นะครับที่อยู่ในวงแหวนสามารถช่วยให้คำปรึกษาแก่วิญญาจารย์ได้นะครับ2นะครับช่วยชีวิตยามมีวิกฤตถึงความตายเนาะเพราะหากเจ้าของร่างตายนะครับตัวมันก็จะตายไปด้วยนะครับมันจึงรับรู้ถึงวิกฤตที่จะทำให้เสียชีวิตนะครับและช่วยรับการโจมตีนั้นๆได้ด้วย 3. ออกมาช่วยต่อสู้หรือใช้ทักษะวิญญาณให้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำนะครับก็คือถ้าวิญญาจารย์ไม่เรียกให้ออกมาช่วยต่อสู้มันก็จะไม่ออกนะครับวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะหรือวงแหวนที่มีชีวิตถูกเรียกโดยหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเหมิงเขาตั้งใจเป็นวงแหวนอัจฉริยะเพื่อช่วยฮั่วอี้ห่าวฝึกฝนและให้คำแนะนำแก่ฮั่วอี้ห่าวเพื่อที่ฮั่วอี้ห่าวจะเดินทางสู่เส้นทางการเป็นเทพเขาพูดไว้ชัดเจนกับราชินีแมงป่องหยกน้ำแข็งนะครับว่าจุดประสงค์ที่เขาติดตามฮั่วอี้ห่าวคือเพื่อที่จะสร้างเทพและติดตามฮั่วอี้ห่าวขึ้นสู่แดนเทพเหมือนกับวัวอสรพิษมรกตและวานอนยักษ์ไททันเมื่อ 10,000 ปีที่แล้วนะครับก็เหมือนกับของถังซานนะครับก็คือวานอนยักษ์ไททันกับวัวสรพิษมรกตต้าหมิงเอ้อหมิงนะครับติดตามถังซานขึ้นสู่แดนเทพไปด้วยนะครับโดยอยู่ในสภาพของสปิริตโดยที่เขาบูชายันในช่วงตอนที่ถูกตามล่าโดยปิ่ปิ่ตงนะครับและในแดนเทพถังซานก็ได้ชุบชีวิตพวกเขาทั้งคู่ใหม่ก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ